เอาให้ลงนะ เอาอ่านั่นนั่นแหละหนึ่งสอง <laughs> เอเดนไม่ลงมาคุณนายทีนี้ คุณนายมา เร็วๆคุณลุงเขามองอยู่เร็ว คุณลุงมองอยู่ว่าใครจะลง มีแต่ขวดนมเหล้าถังขยะเนี่ย ว้ายคุณนายลงเอเดนไม่ลงเอเดนเอาใหม่ไหม
เอาใหม่
อ่าให้เอเดนอีกเที่ยวหนึ่ง อ้าว เนี่ย ไม่ลง ทำอย่างนี้สินี่ทำงี้ ทำงี้ อ้าว อ่าหนึ่งสอง น่าน พรุ่งนี้เอาใหม่คุณนายได้กี่แต้มแล้ว อ่าบอกคุณลุงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทิ้งใหม่นะคะ ทิ้งขยะทุกวันสายโรงเรียนอ่ะ